เอาละครับท่านผู้ชมครับ ตอนนี้ก็อยู่กับเกม Code Z Day นะครับผม Tap on screen เพื่อเริ่มรอสักครู่นะครับ เกมกำลังโหลดอยู่นะครับ โอเคมีโฆษณาด้วยนะครับ เรามาเริ่ม เดี๋ยวไปหนึ่งขอตั้งค่าก่อน ตั้งค่าคือมีภาษาไทยไหมครับ ไม่มีนะครับ บ้าจริง เดี๋ยวแป๊บนึงนะ โอเคครับ ผมก็ได้ไปปรับกราฟิกมานะครับท่านผู้ชมเรามาเริ่ม new game กันเลยดีกว่านะครับ เริ่มเป็นระดับ normal ก็แล้วกันนะครับ แล้วก็สไตล์กันเหรอ มีแบบยังไงอะ เอ๊ะ อิสระดีกว่าครับ มาเริ่มด่านแรก Code Z Day นะครับ โอเค ผมก็ไปปรับเสียงมาแล้วนะครับผมตอนนี้นะครับ ก็มีสอนสไลด์อะไรบ้างเนี่ย เฮ้ยเฮ้ยอ๋อมี quick หันหลังจุบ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 นี่นะครับแล้วมีกระโดด มี stamina ด้วยนะครับ มี map อ้าวทำไมมืดจังวะ รอยเลือดใครครับเนี่ย โอ้โห เดี๋ยวมันก้มสุดไม่ได้ท่านผู้ชม มันก้มสุดไม่ได้ครับ แล้วตอนนี้เรา หันซ้ายหันขวาแล้วนึงนะหันด้วยความเร็ว ความเร็วเหรอนึงอันนี้ช้าเกินเดี๋ยว แบบผีมาแล้วยิงไม่ทันอะไรประมาณนี้เปล่า นี่ประมาณนี้ครับ confirm remember โอเค จดจำมันฉันไว้นะครับ สายตาคือของเหยี่ยวนะครับ เฮ้ย มีโอ้ย
Hey, can anyone hear me?
เฮ้ย ได้ยินฉันหรือเปล่า anyone ใครวะ ใครพูด
Anyone? Come in.
เอ้า ใครเรียกไปวะ มึงเห็นกูเหรอ ตอบเขาเหรอครับ
Over. Over. If anyone's listening.
ฟังไว้นะ
Who's on the line?
It's Mitchell. Hank, is it you?
Yeah.
Where the hell are you? We are leaving now.
อ้าวรู้จักกันด้วยเลยเนี่ย
Our group was attacked. I barely got away. I'm the service compartment right now.
ฉันโดน โจมตีมาน่ะ ตอนนี้ฉันก็ติด
The station crew has already been evacuated, but most of them died.
อยู่ที่นี่
I have two pieces of news for you.
โอ้ตายกันหมดเลย
One good and the other not so good. The bad one, we are surrounded in a ring, so we are going to leave the station looking for help. But since you are in the service compartment, you just won't physically have time to get here.
The good one. We learned that the main problem comes from the generator structure. You are far from this place. It means you still have a chance to survive.
Perfect news. It doesn't get any better.
ผมพูดเหมือนแบบไม่ตกใจเนาะมันบอ
Maybe you'll be lucky to survive until the military battalion arrives.
กว่าให้ ไป ที่ห้องนะครับด้วย
I'll open the door leading to the storage rooms for you. Unfortunately, that's all I can help you with. Goodbye, my friend.
พูดเหมือนคนอยากหลับเลยนะครับ คือเรา เพื่อนของเราเนี่ยช่วงมันโชคดีนะครับ ประตูมันปิดอะไรสักอย่างครับ ส่วนเราก็ มาติดที่ห้องอะไรลืมห้องเจเน ห้องอะไรก็ช่างเถอะครับ แผงวงควบคุมวงควบคุมมั้งครับ ประมาณนี้แหละมั้งนะครับ แต่เราไม่มีอะไรเลยนะครับ ตอนนี้ อันนี้ทำอะไรได้ไหมไม่ได้นะครับ มี supply เอา มีกระสุนให้ซื้อแต่ต้องดูโฆษณา ปืน โอ้ยเพลงมาเลยอ่ะ ตึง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  เอาละตัวแรก โอ้เพลงมาดังจังเลยเนี่ยไม่ได้ขอพัก โอเค เสียงเพลงมาดังไปนะครับ ผมปรับแล้ว มีการห้อยนะครับ ห้อย เดี๋ยว มี9นัดเหรอ แล้วปืนอะไรเนี่ยปืนสั้น ยังไงดีครับท่านผู้ชม มันมีกี่ตัวเนี่ย เปิดก่อนได้เปรียบไหม เออสองนัดตาย เออเออสองนัดตายนะครับ เรามีเก็บกระสุนได้นะครับ กระสุนเรามี46นัด reload ไปก่อนสองนัดตายใช่นะที่หัวนะครับ หยุดคุณสามารถเลือกอะไรวะ arrangement เลือกปุ่มได้ เอาไม่เลือกไม่เปลี่ยนหรอกไม่เป็นไร
Attention! To the entire crew of the station.
attention
Immediately leave your workspace and head to the evacuation zone.
กรุณาให้ไปทำงานนะครับทำงานอะไรวะเนี่ย โอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันวนก่อนมันวนก่อน วนมาก่อน เออ เออ ตัวละสองนัด อย่างนิ่มๆ เออ เราได้เงินด้วยเหรอ เอาไว้ซื้อ supply งั้นเถอะ ว่างั้นเถอะ เฮ้ย แบะแบะ แอะเอาเดี๋ยวกระสุนหมด เออ ให้ตายสิ Open Save เกมด้วยเหรอ มี save save สิครับ มี save เราก็ save นะครับ เก็บกระสุนไว้ก่อน เดี๋ยวนะ supply มันให้ดูโฆษณา ไอ้ โอ้ยเอากดกูยิงกระสุนเสียไป2 นัดรู้สึกดีจังเลยอ่ะกด ช่างเถอะครับ แล้วเราก็ได้เกาะได้เกาะมาเพิ่มนะครับดังเม้งเลยนะครับดังมงเม้งมงเม้ง แล้วเป้าหมายของเราก็ใกล้จะ กดเปิดเราต้องมี memory card ก่อนนะครับ memory card นะ โอ้ตรงนี้เลือดไข่ไว้เนี่ยมีเฮ้ยเดี๋ยว อะไร ใครที่ไหน เก็บเงินก่อน กดวิ่งโอเคมีวิ่งด้วยเหรอ โอ้โหปืน แป๊บโอ้โหมีปืนใหญ่ปืนเอาปืนนี้ก่อนแล้วกันนะ เดี๋ยวเสียงมันอยู่ด้านหลังปะวะ ควิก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 ออกมาแล้วนี่ เออ วู้ ดูด้านหลัง โอเค checkpoint ตรงนี้มีอะไรมีเงิน มาตรงนี้ก่อนนะครับเช็คเช็คเช็ค ห้องตัวใหญ่ โอ้ยตัวใหญ่ตัวใหญ่ เอ้ยตัวใหญ่ ตัว เอ้ยมึงเอาไหมล่ะ เอาไหม เอาไหม เฮ้ยเอาไหมล่ะเอาไหมล่ะเดี๋ยวตัวเล็กเอาปืนสั้น โอเครู้เรื่องกันนะครับ รู้เรื่องกันเราสองนะครับมีแค่สองเราที่รู้เรื่องนะครับ เก็บกระสุนปืนลูกซองเปลี่ยนปืนลูกซองแป๊บหนึ่งแล้วก็ reload ไว้โอเคนะครับเตรียมตัวให้พร้อม สำหรับการสอบในครั้งนี้นะครับมันคือการสอบนะครับผม สอบอะไรวะ แม็กมีอยู่9นัดเนาะมีใครอีกไหมเดี๋ยวสำรวจก่อนนะครับเผื่อมี item ตรงเตง ไม่ถังอะไร energy หรือพลังงานเหรอ นี่ไง memory card โอ้โหบอร์ดซะใหญ่เลย เอาไปเปิดประตูสินะโอเคเอากูยิงเสียไปอีกหนึ่งนัดนะครับขอบคุณมากเลย มีการชี้บอกกูรู้ทางอยู่หรอกเฮ้ย quick นี่มีใครอยู่ด้านหลังหรอ quick quick นี่หันหลังแบบ มึงหันยังไงวะชิบหายหันยังไงอะ Open รอสคู มีตัวอะไรไหม โอ้โหตัวใหญ่ ตัวใหญ่เหรอ เฮ้ยเรามีกระสุนตั้ง90นัดเปิดก่อนได้เปรียบท่านผู้ชม ระยะนี้เดี๋ยว4 นัด ยังได้อยู่ครับลูกซองเอาไว้เก็บไว้ตัวใหญ่ๆเนาะ ตัวเอ้ยอะไรอ่ะ โอเค quick quick scope quick quick แสดงว่าทางนี้เดี๋ยวทางนี้ก่อน อะไรล่ะ เสียงอะไรอ่ะ เสียงอะไรอ่ะ อะไร โอเคเปิดแล้ว มีห้องลับ โอ้กระสุนขอบคุณมาก โอ้ยสุดยอดนี่แหละสวรรค์ สวรรค์ที่แท้จริง open แสดงว่ามันต้องมี อะไรไหมตัวอะไรไหม ไม่มีนะครับ เราจะถึงจุดหมายตอนไหนเนี่ยโอ้โห เหมือน จะพูดว่าเหมือนหมูเด้งก็ไม่ใช่นะครับมันน่าสงสารเกินมันโหดเกินที่จะรับไหวนะฮะลูกซองเรามีเท่าไหร่13นัดกำลังพอดีเลยนะครับ เรายังไม่เสียเลือดนะครับณจังหวะนี้นะครับ Open the world เอ้ย the door the door the world อะไรวะ ไหนอะโอ้นี่ตัวนี้ สี่นัดหนึ่งสองสามสี่ สี่นัด รู้เรื่องกด save โอเค save เรามีเงินนะครับ อัปเกรดอะไรเอ่ย มี shop นะครับมี shop แล้วก็โอ้โหมีเงินซื้อ แต่ผมไม่มีเงินสิสตาร์ทอะไรวะเล่นมีเกมให้เล่นด้วยเหรอ อัปเกรดปืนเอาเป็น status ก่อนแล้วกันนะ status เรามีเท่าไหร่ มีอยู่อันเดียวนะครับเราเพิ่มอะไรดีเพิ่มอะไรดี บวก20บวก20บวกเอาเลือดก่อนแล้วกันครับ Energy นี่น่าจะวิ่งนะครับ ส่วน เงินเรายังอัพไม่ได้นะครับไอ้ปืนเรายังอัพไม่ได้ไม่ใช่เงิน โอเคตรงนั้นมีหนึ่งตัวตรงนี้ก็มีหนึ่งตัวมาเห็นแล้วหนึ่งสองสามสี่ หนึ่งสองสามสี่ เกือบไปแล้ว ว่าเคยรักเธอมาก่อนนะครับไม่อยากจะย้อนนะครับ คืนวันเหล่านั้นให้ กลับมานะครับ เฮ้ยตกใจหมดเฮ้ยจะบ้า ชวิ่งเราเสียเลือดไปนิดหน่อยนะครับเมื่อกี้ เราต้องเก็บกระสุนไว้เยอะๆนะครับ เผื่ออนาคตเราจะได้เจอกับบอส ผมไม่เห็นแล้วเหรอ โอเคสองตัวรู้เรื่องนะครับเก็บกระสุนก่อน โอเค มันไม่มีมันต้องมีตัวมาแทรกหลังแน่นอนเลยนะครับ โอเค auto save โอ้โห ตัวนี้เหรอ มาดิ มา สามนัดแบบครบถ้วน อะไรอ่ะ เฮ้ยมีการทดลอง อย่าหาทำนะเนี่ย มันคือฝันร้ายนะครับ โอ้โหดูสิ น่าจะเป็นยีนของมนุษย์นั่นแหละครับ พวกมึงทดลองอะไรกันเนี่ย เอาไม่รู้เรื่องอีกหนึ่งสองสามสี่ โอเค เรามาถึงไหนแล้วดู map ก่อน เราอยู่อุ้ย map เท่จังเลยอ่ะ โอ้โห map สวยมาก งานดีนะครับ น่าซื้อนะครับ เกมนี้ เมียบอกผมเล่นฟรีอยู่นะครับ <laughs> คลิก อ๋อ โอเค โหลดด่านต่อไปอยู่นะครับ Code Z day Rate the game ไว้ทีหลังครับ ไว้ทีหลังนะ เดี๋ยวสักครู่นะครับท่านผู้ชม โอ้ย นะครับ กินน้ำมานะครับผมเรามาเริ่มด่านต่อไปกันเลยดีกว่า next level นะครับ เอาจริงแล้วโคตรมันเลยนะครับ แต่ หลังๆนี้น่าจะยากนะครับ เราต้องไปห้อง generator มันไกลขนาดนั้นเลยเหรอนะ เราอยู่ไหนเนี่ย เราเติมเลือดก่อน เฮ้ย ปืนอะไรอ่ะ เฮ้ย โคตรเท่ เดี๋ยวไปหนึ่งขอเก็บก่อนวู้ปืนมีปืนกันครับ เรียวกันนะฮะ กระสุนมีเท่าไหร่ครับ มี20นะครับ ใช้ปืนสั้นก่อนไหม ปืนสั้นก่อนนะครับ ปืนสั้นก่อน ก่อนอื่นก็ต้องปืนสั้นนะครับ Open the door นะครับ Open up นะครับ นั่น FBI นะครับ อย่านะ อย่านะ อย่าโผล่มานะ อย่า jump scare พี่พี่ไม่ชอบ ลูกซองขอบคุณมาก ปืนสั้นเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เอากระสุนเต็ม แม่งเอ้ยกระสุนเต็ม <laughs> เงินเรามี200นะครับ อัพอะไรดีนะ มี weapon นะครับ อัพเป็นปืน shotgun ปืนสั้นก็แล้วกันอ่ะปืนสั้นอัพ ลูกกระสุน โอเคหนึ่งลูกกระสุนแล้วก็ อะไรอะ speed reload เหรอ มี speed reload แล้วก็เอา damage เอาไม่ถึง เอ้ย ไม่ถึงได้ไงอะ เอ้า งง เก็บไปเก็บกระสุนก่อน โอเค กระสุนจะได้เยอะนะครับ เปิด มาจะไหนก็มาบันไดเหรอ โอ้โห บันไดแบบไม่ automatic หน่อยเหรอ เฮ้ย เราได้กระสุน กระสุนเรียนกัน เอ้ย มาแล้ว เริ่มเยอะ เออสองนัดไป เอ้ย เออ เฮ้ย เมื่อกี้มีวงแหวนของอะไรอะวงแหวนพี่ซาน เอ้ย อยู่ไหนวะ เฮ้ย มึงแบะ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  มาเออเหลือยิงไข่ เหลืออะไร โอ้ยิงไข่อย่า มาแต่ไหน ด้านหลังลอย เออ ลอยหลังเหรอลอยหลังลอยหลังเหรอพี่เหรอลอยหลังพี่เหรอ พี่ไม่ชอบเลยอะ เก็บเงินก่อนนะ ทีนี้เอาเป็น shield เอ้ยอันนี้ไม่ได้อันนี้ไม่ได้ คือ weapon fire เอาอัปเกรดอ๋อกูเข้าใจแล้วกูโง่ตั้งนานอะไรวะเนี่ย Reload ก่อน นะครับเสียงดังเม้งเลยนะฮะ กระสุนลูกซองนะครับแล้วก็ Open the door door อยู่ไหน door stuck นั่น door ติด door โอ้โหนั่งรอ กี่นัดวะตัวเนี้ย4นัดเหรอ1 2 3 4 1 2 3 4โอเค มองซ้ายมองขวา ก็นั่นตัวอะไรอ่ะ1 2 3โอ้มันพ่น พิษ มันพ่นพิษได้ โอ้ยรู้สึกแสบหน้าเบาๆนะครับแต่ไม่เป็นไรนะเรามียาบรรเทา หลบหลบ ตายไป นะครับ เพิ่มเลือดก่อน ตรงนี้น่าจะเป็นทาง ฟาร์ม วิ่งเร็วเหรอ ทางนี้ทางไหนอะเฮ้ยนอกเส้นทางครับท่านผู้ชม เรามานอกเส้นทางเต็มเลยนะมึงอะ เดี๋ยวกูเลงก่อน นะครับเงินเยอะชิบหายเลยโอ้โหจุดฟาร์มนี่หว่า อัปเกรด อัปเกรดอะไรอ่ะ พี่ไม่มี point ไม่มี point ครับ <laughs> เอาเปิดได้เปิดสิต้องการก๊าซนะครับ memory What do item ต้องการอะไรลูกซองสิโอเค สองของดีนะลูกซองนะครับนี่หันหลังก่อนฟุบฟับอ้าว เดี๋ยวงง มีวิ่งด้วยเดี๋ยวไม่วิ่งครับเก็บไว้วิ่งทีหลังครับแล้วเจอตัวใหญ่ บิ๊กเบิ้ม แบบสุดโหด ไม่มีอะไรเนี่ยเอ้ากูน่าจะมาเก็บตรงนี้ก่อนกูเดินไปตั้งไกลนะเนี่ย กูเดินไปตั้งไกลเลยอ่ะ กัน ไปกันต่อครับท่านผู้ชม ตรงนี้เหรอแล้วก็อ๋อ <laughs> เรามาทางนี้ก่อนนะผมนึกว่าทางฟาร์มโถ่ อะไรเนี่ย Open the door ว้าว อย่าเฮ้ยเอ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 ้ย <laughs> กูมีปืนพร้อมกระสุนอย่าเข้ามา <laughs> มึงอย่ามาแอบหลังกูนะ โอ้โหมีเยอะมีเยอะผมรู้สึกได้ โอ้ย เสียสองนัด1 2 3 4 5 6ตรงนี้ล่ะโอ้ไม่มีนะ เลือดเต็มอยู่เลือดเต็มอยู่เดี๋ยว 1 2 3 4 4 1 2 3 4แบบ reload กระสุนก่อน1 โหรู้สึกว่ามันจะเยอะ เยอะขึ้นทุกทีทุกทีทุกร่ำไร ทุกย่างก้าว สามารถ เอ้ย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 เอาละเดี๋ยวกู reload กระสุนเอ้ยเอ้ย โอ้โหมันตีเราเจ็บมาก เจ็บนิดเดียว นั่น เอาเป็นกระสุน armor และ ปืนกลนะครับ machine gun machine gun นะครับ อันนี้ต้องการ ใส่ซิมเปิดประตูมา ดูซิมีกี่ตัวหนึ่งสองหนึ่งสองหนึ่งสองสามหนึ่งสองเดี๋ยวสามสี่ห้าเอา หนึ่งสองโอเค โอเคได้อยู่อ่ะ ได้อยู่ มีเงินแล้วครับ เรา up เฮ้ยเดี๋ยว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 ใครมา ใครมา มึงรู้สึกถึง ตัวตนได้ยังไงกัน เออ อู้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  อุ้ยผมมึงเปลืองมากเลยอ่ะ ตัวใหญ่มึงเปลืองมากๆแป๊บนะขออัปเกรดก่อน อัปเกรดเป็นweapon ปืนลูกซองเหรอ ลูกซองเพิ่ม fire rate นะครับ หมดเลยนะฮะ จังหวะนี้ใส่หมดแล้ว ลูกซองเรามีเยอะมากเลยท่านผู้ชม จะบอกให้นะครับ เก็บไว้ยิงบอสเนี่ยจะสะใจเอา armor เต็ม โอ้โห ได้ C มาหนึ่งนะครับ C มาหนึ่ง C มง C มงเท่ง Energy เอาเป็น shield ก็แล้วกันครับ shield ก่อนนะครับ เราต้อง shield ก่อน เอาอะไรกระสุนลูกซองมันเต็มแล้วอ่ะ มันเต็มแล้วแป๊บหนึ่งนะ101เหรอโอ้ไม่มีสามมีอยู่30กระสุนลูกซองนะครับ เต็มแล้วนะครับ50เหรออุ้ย50นัดเลยนะ ถือว่าเยอะเลยครับ ถือว่าเยอะมากเลย ทีนี้เราไปจุดหมายครับ ไป target ของเราก่อน เลือดเราเต็มอยู่นะครับ ที่ไหนมีใครบ้าง ตรงนี้เหรอ Open เปิดมา เจออะไร ตัวนี้ก่อน โอ้โห มึง เดี๋ยวเอาอู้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  เดี๋ยว มึงวิ่งไวจังวะเอ้ย เฮ้ย มึงตายยาก ตายเย็น ตายยาก ตายเย็น ตายยาก ตายเย็น หือ หือถึงกับเลือดลดเลยอะ อะไรอ่ะเนี่ย โอ้โห เอาเดี๋ยวกูยิงทำไม มี shop ด้วยนะครับหนึ่ง shop มันเสียเงินนะดิ โอเคปืนสั้นก็แล้วกันครับ มือผมโคตรลั่นเลยเดี๋ยวมีปืนนี้มากลองสักหน่อยยังไม่ได้ลองเลยเนี่ย เก็บมา เก็บเท่าที่เป็นไปได้มีชิลปิ้ง ยกที่หนึ่งเริ่มได้ เอา checkpoint แล้ว ลองดูมา ไอ้พวกแกง รุกุล ถือว่าใช้ได้เลยนะแต่เป็นกระสุน นะครับ มีอะไรเก็บ เอาเป็นกระสุนปืนสั้นนะครับเราใช้ปืนสั้นไปก่อนแป๊บโอเค นะครับ target เราอยู่ไหนอยู่โอ้โหอยู่น่าอยู่ด้านล่างครับ ว้าว ไอ้ กูยิงแบบ แม่งเปลืองกระสุนชิบหายเลยอ่ะ นะครับ ไอ้เปิดแล้วกล่องเปิด ใจเย็นนะฮะเราได้เงินก่อนนะครับจังหวะนี้ มีเงินเท่าไหร่60โอ้เงินอย่าง โอ้ให้น้อยจังวะ ให้อย่างน้อยเลยอ่ะ นะครับยิงก่อนยิงตูดมึงเนี่ย ต้องอย่างนี้ พี่ชอบเฮ้ยเดี๋ยวใคร1 2 3 4 1 2 3 4เดี๋ยวเอาเจ้าหมอนี่ก่อนกูหนึ่ง ใครพ่นพิษมึงพ่นมาทำไมมันเหม็นมันเหม็น อย่าพ่นอ้วกใส่คนอื่นสิมันเหม็นนะฮะ เฮ้ยตัวนี้วิ่งนาว1 2เฮ้ย2นัดว่ะ เฮ้ยโอ้ยมันวิ่งเร็ววิ่งเร็วหรอวิ่งเร็วหรอ1 2 3 4 1เอ้ย เอ้ยเกือบทุบกูแล้วอ่ะมึง กูยิงมึงไม่โดน อย่ามา โอ้อย่าเย้ย จะมาทำไมไอ้บ้านนะ เฮ้ยกูเหนื่อยจริงเลยเนี่ยเอาเก็บได้ยังครับ60นะครับ Not key เบเบ้ กระสุนปืนเราจะหมดแล้วท่านผู้ชมครับในจังหวะนี้นะฮะ นะครับผม ทรงอยากสก ไม่เห็นใช่ป่ะเนียนอยู่เนาะโอเค เราไปตรงนี้ก่อนนะครับเรามาดูตรงนี้ก่อนมีอะไรให้เราฟาร์มไหมเอ่ยจ๊ะ หรือไม่จะเอ่ย นะครับเพิ่ม armor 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 มีอะไรบ้างไม่มีครับ เราไปกันต่อดีกว่าครับ ลูกกระสุนเหลือ61นัดกับใน magazine อีก โอ้ตัวนี้หนึ่งเอ้ย เออ เออ เอออ้าวเดี๋ยว ไม่เร็วกูกวายเร็วเนี่ยเอ้ยกูตบกูไปหนึ่งที เจ็บมาก เฮ้ย อย่าตบกูมีปืน เออ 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 เฮ้ยพ่นพิษเฮ้ยหลบหลบนี่เอ้ยเอ้ยหลบหลบหลบเย้เอ้ยหลบ เอ้ย <laughs> ทำไมกูมีความสุขความสุข ได้เวลาเปลี่ยนปืนแล้วครับ เรามาเล่นสายเถื่อนกันดีกว่านะฮะ เอาลูกกระสุน ลูกกระสุนเราได้แบบ machine gun มานะ เอาปืนสั้นมีแต่กระสุนปืนสั้นนะครับแป๊บนึงขอดูดีๆก่อนนะครับ เออ เออ มันต้องงี้ โอ้โห เยอะ เยอะเหรอ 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 ฮะเอามาล่ะ เอามาล่ะ เอามาล่ะ เอาไหมล่ะ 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 เออเฮ้ยให้พี่ขึ้น เดี๋ยวพี่จะเล่นลูกซองให้ดู น้อง กูยังไม่ได้ใช้ลูกซองเลย โอเค อัพมีเงินเท่าไหร่ละจ๊ะ110 บาทนะครับ จังหวะนี้เราได้ แป๊บหนึ่งนะ armor โอเค เก็บกระสุนเพิ่มได้แล้ว เย่มีแรงจังเลย รู้สึกมีแรงคึกคักบักคักเลยนะฮะ แล้วเมื่อไหร่กูจะถึงวะเนี่ย Open the door เดี๋ยวนี้นะ โอเค เรา Open the door แล้วครับ อ้าว ผ่านไปแล้วนะครับ โอเค เฮ้ย มันจังเลยอะติดใจแล้วอะโอเค late game ออกมาข้างหน้านะครับ โอเคท่านผู้ชมครับ ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ แล้วเจอกันนะครับสำหรับคลิปนี้ใครที่เข้ามาดูก็ขอขอบคุณมากเลยนะครับ ไว้เจอกันคลิปหน้าครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ